ทำไข่ตุ๋นตามสูตรดังในโลกโซเชียล เขาบอกวิธีทำสุดง่ายสามารถจบทุกอย่างได้ในกระทะ พร้อมแล้วไปทำกันเลย วันนี้นัทจะใช้ไข่ทั้งหมด 5 ฟองนะคะนำไข่ไก่มาตอกใส่ภาชนะ จากนั้นปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว เพื่อนๆสามารถปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลย โอ้โออย่าลืมเติมพริกไทยนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะ เริ่มต้นเราก็มาเจียวกระเทียมกันก่อนเลยค่ะ เพื่อนๆเจียวกระเทียมให้หอมๆได้เลยนะ หลังจากกระเทียมสุกเราจะตักส่วนหนึ่งแบ่งไว้ แล้วเหลือส่วนหนึ่งติดกระทะไว้เจียวกับหมูนะคะ หมูนัทจะใช้หมูสับหมักไว้นะคะเพื่อนๆ นัทหมักหมูไว้กับซอสฝาเขียวและรสดีค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที จากนั้นเราก็นำหมูมาคั่วได้เลยค่ะ คั่วหมูกับกระเทียมจะช่วยดับกลิ่นคาวของหมู หลังจากหมูสุกเราพักใส่จานไว้ก่อนได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมาตุ๋นไข่กัน ตั้งกระทะใส่น้ำลงไป จากนั้นน้ำเดือดก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ โคเลโคเลให้เข้ากัน ปิดฝาทิ้งไว้ 3 นาทีนะจะใช้ไฟกลางนะคะ จากนั้นไข่ตุ๋นของเราก็จะเสร็จแล้ว เรามาปรุงหน้าไข่ตุ๋นของเราด้วยหมูสับที่เราทำทิ้งไว้ ต่อด้วยหอมผักชีโรยหน้า ตามด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้หอมๆได้เลย แค่นี้ไข่ตุ๋นของเราก็พร้อมรับประทานแล้วจ้า เนื้ออาจจะไม่ได้เนียนเหมือนไข่ตุ๋นทั่วไป แต่ความเด้งดึงนั้นไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ พร้อมแล้วไม่รอช้าเราก็ไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ กลิ่นหอมของไข่ตุ๋นหมูสับและกระเทียมเจียวเตะจมูกสุดๆ ใครจะลองทำตามมีคำเตือน ก็นั่นแหละค่ะ อย่าลืมเป่าก่อนรับประทานเพราะมันร้อนมาก